อะไรบ้างในการ ช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน การสร้างความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาเอกชนโคราชให้ยั่งยืนครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ นานาจิตตังต่างคนต่างความคิดร้อยคนร้อยความคิดแต่ความคิดของแป้งนะคะ คือการได้มองเห็นว่าโรงเรียนที่แป้งอยู่นั้นได้สร้างนะคะเกี่ยวกับ การส่งเสริมนะคะชุมชนเกี่ยวกับผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยให้กับนักเรียนนะคะอันดับแรกเลยนะคะคือความปลอดภัยด้านด้านการขับขี่นะคะในชุมชนนะคะ อันตรายมากๆใช่ไหมคะเกี่ยวกับ รถลาถูกต้องไหมคะทีนี้นะคะโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะต้องมีการจัด องค์ประกอบนะคะในการที่จะส่งเสริมให้ผู้ปกครองหรือ กลุ่มบริการด้านขับขี่ได้มาประชุมหารือกันและให้ความร่วมมือในการทำจุดประสงค์เพื่อที่จะให้นักเรียนของเรามีความปลอดภัยและสามารถที่จะเรียนรู้นะคะต่อสู่อนาคตขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากครับส่งไมค์ไปที่เครือข่ายต่อไปครับและเลือกคำถามหนึ่งคำถามครับเชิญครับ มาแล้วครับเกือบรองสุดท้ายแล้วครับ และคำถามนี้นะครับมีบอกว่า ท่านมีแนวคิดหรือแนวทางใดบ้าง ที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนและ พัฒนาศักยภาพครูเอกชนโคราช ให้มีความ ให้มีความเป็นมือเป็นครูมืออาชีพและก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกครับเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับตัวดิฉันนะคะในความคิดก็คือการที่จะพัฒนาครูเอกชนให้มีความรู้ความสามารถศักยภาพที่มากขึ้นนะคะต้องเริ่มที่การอบรมค่ะหากครูทุกคนนะคะได้รับการอบรมความชี้แนะและความหลากหลายนะคะจากเพื่อนที่ได้อบรมด้วยกันต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันแน่นอนค่ะว่าหากมาจากหลายความคิดเราก็จะสามารถนำความคิดเหล่านั้นนำมาตีแผ่แล้วก็นำมาทำความเข้าใจและสามารถเข้าใจในสิ่งที่ทุกคนต้องการสื่อและทุกคนต้องการที่จะรับทราบได้ค่ะและจะส่งผลให้ครูเอกชนทุกคนนะคะเข้าใจในด้านของการสอนไม่ว่าจะโรงเรียนไหนก็จะมีศักยภาพเท่าเทียมกันไม่มากและไม่น้อยไปกว่ากันขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับเครือข่ายที่ เจ็ดนะครับต่อไปเครือข่ายแปดครับเลือกคำถามด้วยเชิญครับตรงกึ่งกลางเลยครับ เลือกถึงหนึ่งคำถามครับ หนึ่งสองสาธุ ครับ คำถามนี้มีบอกว่า ในฐานะคุณครู แอล จี บี ที คิว ที่น่ารัก ขอให้ท่านช่วยแนะนำขอให้ท่านช่วยนำเสนอรูปแบบการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ครอบคลุมและเป็นธรรม โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลที่ต้องใช้จริง โอเคไหมครับครับเชิญครับขอบคุณครับ
โอเคนะคะสำหรับคำถามนะคะ พวกเราอยู่ในยุคการศึกษา สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมคะ เราจะนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะคะ เทคโนโลยีในทางนี้ก็คือ เอ ไอ ค่ะนำมาใช้ในการ นำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ อาทิเช่น เราสามารถใช้ เอ ไอ ในการสร้างแผนการสอนได้ค่ะ สร้างเกม สร้างสื่อที่น่าสนใจต่อผู้เรียนค่ะ เป็นรายบุคคลก็ยังได้ค่ะสำหรับตัวนี้เองนะคะ เป็นเป็นตัวแทนของครู แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ ตาม ในในฐานะที่ดีดี้เป็นตัวแทนของเขตแปดนะคะ ขอเสนอแนววิจัยของ พี ซี ไอ International Journey นะคะ ที่ได้กล่าวไว้ว่ากระบวนการสอนของครู แอล จี บี ที มีผลต่อพัฒนาการของเด็ก ต่อการเรียนรู้และส่งผลต่ออย่างยิ่งค่ะ จะส่งเสริมให้เด็กมีความมั่นใจ มีความกล้าแสดงออก ส่งเสริมให้เด็กรู้จักความเท่าเทียมค่ะ เพราะความเท่าเทียมเริ่มมาจากในชั้นเรียนเราใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ครู แอล จี บี ที นี่เอง สามารถ motivate student สามารถทำให้นักเรียนตระหนักเรียนรู้และอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะครับจากเครือข่ายแปดครับในเขตบัวใหญ่และนะครับเป็นซองสุดท้ายคงไม่ต้องเลือกแล้วนะครับเป็นซองสุดท้ายจากเครือข่ายที่เก้าครับ คำถามมีอยู่ว่า วิธีการพัฒนาทักษะที่จำเป็น สำหรับนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในบริบทของสถานศึกษาเอกชนโคราช ที่ท่านคิดว่าครูเอกชนโคราชยุคใหม่ ควรนำไปใช้ มีวิธีการใดบ้างครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามเป็นอย่างยิ่งนะคะก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเลยนะคะค่ะสำหรับวิธีการนะคะในการพัฒนาทักษะที่จำเป็นนะคะสำหรับนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะสำหรับน้องมีนินนะคะน้องนินเองก็คิดว่านะคะ ในส่วนของการพัฒนาทักษะที่จำเป็นเนี่ยคิดว่าทักษะในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยนะคะยิ่งเด็กนะคะยุคใหม่เป็น Gen
Data นะคะเป็นเด็กที่เกิดมากับเทคโนโลยีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพัฒนาเด็กตรงนี้ค่ะเราต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ในการในการช่วยในการพัฒนาทักษะไม่ว่าจะเป็นนะคะทักษะทางด้านชีวิตประจำวันทางด้านการสื่อสารที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ทักษะอื่นมากมายนะคะโดยการอาจจะใช้ เอ ไอ นะคะในการมาช่วยนะคะในการพัฒนาทักษะไม่ว่าจะเป็นการสร้างสื่อนะคะการช่วยในการเรียนการสอนต่างๆนะคะรวมถึงนะคะในส่วนของ ตัวของการพัฒนารูปแบบบูรณาการนะคะในการเรียนการสอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางทีวีนะคะหรือว่าการใช้โครงงานนะคะเป็นฐานนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากนักเรียนนะคะที่จะต้องนะคะในการได้รับทักษะนะคะได้รับการพัฒนานะคะก่อนที่นักเรียนจะได้รับพัฒนาคุณครูนะคะก็ได้รับการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยการ